ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการอัปโหลดอัปเดต Scanmatik ตัวเก่านะครับ ซึ่งมันเป็นเวอร์ชั่นเก่า นี่นะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ อัพขึ้นเป็นจุดสองสองหรือจุดสามสองนะครับ ถ้าเรามีเฟิร์มแวร์ไว้แล้วสามารถอัปเดตได้นะครับ ก็ต่อสายตามนี้นะครับ แล้วก็ก่อนเปิดโปรแกรม Connect ก็ต้องเชื่อมต่อ Ground กับ Reset ประมาณสักสองวิก่อนอ่านนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมก่อนครับ โปรแกรมก็อยู่นี้เราเสียบสายก่อนนะครับ นะครับ เราก็เปิดโปรแกรมนะครับ ก็จะทำการ Connect ตรงนี้นะครับ กดสองวิก่อน Connect นะครับ กดก่อน แล้วก็ Connect นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่โหลดมาได้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนวิธีที่เราจะแฟลชเราก็เข้าไปที่ target โปรแกรมนะครับ โปรแกรมมัน verify verify ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัว สามสอง นะครับ ส่วนจุดสองสองเนี่ยผมอัพไปแล้ว ก็เลยอัพข้ามมาเลยครับ นี่นะครับ ครับมันก็จะให้เลือกตามนี้ แล้วก็ full memory checksum นะครับ แล้วก็ start ครับกระบวนการอัดก็จะเริ่มไปนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ นี่ครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะปิดโปรแกรมนะครับ อันนี้สายนี่นะครับ ผมจะปิดโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วก็ถอดสายออกครับ นี่เราก็จะมาเริ่มทดสอบ ถอดมาแล้วนะครับ ถอดมาแล้ว ก็ใช้สายนี่นะครับ ทดสอบนะครับ อืมครับ จากนั้นเราก็จะไปดูที่เฟิร์มแวร์มันนะครับ นี่นะครับ เฟิร์มแวร์ของเราก็จะใช้ตัวที่ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นจุดสามสองนะครับ ก็ติดตั้งเลยรอสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากโปรแกรมติดตั้งเสร็จเราก็จะดูการเชื่อมต่อของมันผ่าน โอ บี ดี นะครับ นะครับ เราก็กด ถ้าเวอร์ชันใหม่ขึ้นมานะครับ เลขจะเปลี่ยนนะครับ สังเกตนะครับ ขึ้นชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเลขใหม่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบการรีวิวในการอัปเดต Scanmatik นะครับ เวอร์ชั่นเก่าเป็นของจีนนะครับ อัพขึ้นมาเป็นจุดสามสองนะครับ ไว้แค่นี้นะครับ